เพ้อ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  หายไปไหนแหละ สัสิภาพาเพลิน สัสิภาพาเพลินสวัสดียายเล็ก สวัสดียายเล็กคนสวย สวัสดีค่ะยายเล็กคนสวย เป็นยังไงมั่งคะเมื่อเช้านี้ ออกไปตลาดไปซื้อของ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ด้วยเด็กๆหิวไม่มีอะไรจะกินกัน เด็กๆหิวก็เลยไปตลาด ได้ไก่มา ได้ไก่มาแล้วก็ได้ หมูมาเนาะเอามาแช่ไว้กินจ้ะ ไก่มาได้หมูมา เล็กจ้าสาวบุรีรัมย์สวัสดีค่ะ ได้เวลานอนแล้วเนี่ยบ่าย 2อะ มัดผมดีกว่า ไม่เป็นไรจ้ะกดไลค์ กด love แล้วก็ไป ไม่ว่ากันโอเค บางทีโอ้ยไม่อยากไปเลยเพื่อนไลฟ์อยู่นะ น้องสามารถกับยายแดงเพิ่งจะไป น้องสามารถกับยายแดงเพิ่งจะไป เพิ่งจะไปเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเนาะยายเล็กเข้าใจกันจ้ะ โอ้โหเมื่อคืนนี้ได้ตั้ง10 ชั่วโมงอะ เมื่อคืนได้10 ชั่วโมง ตี 5กว่าเลยเมื่อคืนเนี่ย ยาวถึงตี 5กว่าเลย ยาวเลยเมื่อคืน ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ ไลฟ์แค่1 ชั่วโมงนะถ้าตอนกลางวันเนาะ ตอนกลางวันไลฟ์1 ชั่วโมงอาจจะเปิด เงียบไว้อะไรอย่างนี้เนาะ แพรฟ้านานาแพรฟ้านานา love 15สวัสดีค่ะพี่นง สวัสดีค่ะแพรฟ้านานา พี่นงไปเที่ยวบ้านแพรฟ้ามาแล้วแต่แพรฟ้ามารอบหนึ่งแล้วเนาะ สวัสดีค่ะแพรฟ้านานา มารอบหนึ่งแล้วมาแต่ทีแรกแล้วนะ ง่วงแล้วสิ ง่วงแล้วสิ น้องเตรียมขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะโอเคโอเค ตามสบายเลย เอาถังขยะไปเทแล้วไม่ได้เอาเข้ามา เตรียมตัวขึ้นไลฟ์เลยต่างคนต่างไลฟ์เนาะ ต่างคนต่างไลฟ์ไปจากช่วงนี้พี่นงก็สะสมหลักกิโลอยู่เนาะ เพื่อนๆไม่ว่ากันนะคะเพื่อน <laughs> พี่นงก็อยากผ่านอยากจบ อยากเลิกเหนื่อยสักทีเนาะ พี่นายมิวสิกสวัสดีน้องแพรฟ้านะ พี่นายพี่นาย พี่นายมิวสิกมีเพื่อน19คน เยอะมากเลย ช่องเยอะ แต่เอาอันนี้มาหาพี่นงก็ขอบคุณ ขอบคุณนะพี่นาย บอกจีกินก่อน จีลิ้นจีลิ้น <laughs> จีลิ้นลิ้นจี